สวัสดีครับผมร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับผม ปลาในบ่อนี้นะครับอ่างใบนี้ ทั้งหมด 5 ตัวนี้นะครับผมเป็นปลาที่คัดนะครับผมเป็นปลาคุณภาพนะครับผม ก็เหลืองโอก้อนนี้นะครับผมก็คือคัดมาจะไม่มีตำหนิแดงนะครับผม แล้วก็ครีบว่ายสวยนะครับผมโครงสร้างก็หางใหญ่เหมือนกันครับผม ส่วนโคโฮกุนี่ก็ลายค่อนข้างดีครับผมผิวขาวครับผมหุ่น body หนาส่วนโชว่าตัวนี้นะครับผมที่ชอบเพราะว่าผิวเขาแดงนะครับผม ก็เคยลงคลิปไว้ครับโชว่าตัวนี้นะครับผม ก็วันนี้มาถ่ายคลิปรวมๆให้ดูนะครับผม ไซส์ขนาดนะครับผมก็อยู่ที่ 30 ถึง 35 เซนนะครับผม ก็โคกุนี่ 40 เซนนะครับตัวนี้ นี่ครับ 5ตัวนี้ยังไม่ไปนะครับผมเป็นปลาเกรดคุณภาพนะครับผมก็สนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับผม อายุปลานะครับผม ขุนมาจากบ่อดินนะครับผมรวมๆแล้วอยู่ประมาณ9 เดือนกว่านะครับผม ก็กักโรคได้2 อาทิตย์กว่าแล้วครับผมก็วันนี้มาถ่ายขึ้นมาถ่ายคลิปซ้ำทีนึงครับผม โชว์ว่าตัวนี้เป็นลูกนอกหมดนะครับผมในชุดนี้ ตัวนี้จะมีหมึกดำมากครับสวยครับผม